นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดตัวโครงการ Soft Power Food ดันอาหารไทยสู่ครัวโลก นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริม Soft Power สาขาอาหาร พร้อมกับกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Soft Power Food กับการพัฒนาของประเทศไทย ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยมีเป้าหมายยกระดับอุตสาหกรรมอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าโครงการนี้มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของคนไทย ผ่านโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 เชฟอาหารไทย ซึ่งจะช่วยอบรมประชาชนในท้องถิ่นให้มีทักษะด้านการทำอาหารระดับมืออาชีพ เชฟที่ผ่านการอบรมจะมีโอกาสเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารไทยในต่างประเทศ ทั้งการทำงานในร้านอาหาร หรือการเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ นับเป็นการสร้างงานและส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับชุมชนและประเทศ โครงการดังกล่าวที่ผลักดันโดยกระทรวงอุตสาหกรรม ตั้งเป้าสร้างงานกว่า 75,000 ตำแหน่ง และเพิ่มรายได้ให้เศรษฐกิจไทยกว่า 3,500 ล้านบาท โดยยังมีการบูรณาการความร่วมมือจาก 8 หน่วยงาน เพื่อสนับสนุนคุณภาพมาตรฐานอาหาร การวิจัยและพัฒนาการส่งออกสินค้าอาหารไทย นายกรัฐมนตรีได้ระบุว่ารัฐบาลได้มุ่งมั่นผลักดันนโยบาย Soft Power ใน 14 สาขา โดยเฉพาะอาหารไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทย นโยบาย 1 ครอบครัว 1 Soft Power จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และทำให้ประเทศไทยเป็นปลายทางด้านอาหารของโลก นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงแผนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การพัฒนาบุคลากร จนถึงการใช้เทคโนโลยีถนอมอาหาร อย่างเช่นการแช่แข็ง และการรักษาคุณภาพ เพื่อยืดอายุวัตถุดิบให้สามารถส่งออกได้ตลอดทั้งปี รัฐบาลยังเล็งเห็นความสำคัญของการสร้างไทยเป็นศูนย์กลางความมั่นคงด้านอาหาร และผลักดันอุตสาหกรรมอาหารไทยให้ก้าวไปสู่เวทีโลก